ตอนนี้ผมกับโปรแม็ก เราจะไปหาหมึกเกาะล้านกันมาครับตัวแรกครับโอ้โหมีไซส์ด้วยนะ มาแล้วตัวแรกครับหมึกอะไรครับเฮ้ยหอมเบ้อเร่อเลย โอ้โหแอบ โอ้โหแล้วให้ปล่อยให้เราอยู่ตรงนั้นมีแต่หมึกตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ เลย โปรแม็กได้มาอีก2ตัวน้อยๆไม่ใหญ่มาก เพิ่มแสงก็เพิ่มแสง เพิ่มอำนาจในการทำงานครับ เฮ้ยยุบยับเลยนะ เฮ้ย โอ้ไซส์เดียวกันเลย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เล็กเล็กเล็กที่สุดในชีวิตที่เคยตกได้ฮะ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับนะวันนี้มาพบกับผมนะครับกับวันพุธธรรมดาธรรมดาที่ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่นะฮะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับวันนี้ผมกับโปรแม็ก เราจะไป หาหมึกเกาะล้านกัน <laughs> แต่เป็นเวอร์ชั่นกลางคืนนะ เรือเที่ยวสุดท้ายจากพัทยาไปท่าหน้าบ้านคือ 6:30 นะฮะ วันนี้ก็เตรียมสัมภาระมาเยอะเลย ก็ว่าจะไปเปิดไฟด้วยนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ คิดค่าใช้จ่าย สำหรับ2คนนะคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะแบบว่า กินแบบธรรมดาธรรมดานะอยู่แบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้อยู่หรูนะฮะ แล้วก็หมึกที่ตั้งใจเอาไว้นะก็ จะหาให้ได้ประมาณสัก1โลนะครับ1กิโลนะ สำหรับผมนี่ยากนะ1กิโลเนี่ย <laughs> เราจะเอาหมึกเนี่ยไปขายแล้วก็จะมาหาค่าใช้จ่ายกันตอนจบนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราสองคนจะได้ตกหมึกฟรีไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันไป สองคนครับ ค่อยๆนะลูก มา จับลงไว้ ไป โอเค ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดหมายของเราวันนี้ครับท่าหน้าบ้านนะ วันนี้คนน้อยครับ ถึงได้เลือกมาวันนี้กันเพราะว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์อะโอ้โห น่าจะยุบยับนะ วันนี้คนน้อยๆนะครับแต่ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับคนมาตกหมึกกันเต็มเลยเหมือนกัน ประมาณ6คนนะ 6-7 คน ก็เหมือนเดิมนะครับมันก็จะมืดๆหน่อยนะแต่เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูแล้วกัน สำหรับจุดนี้นะท่าหน้าบ้านนะครับมันตกได้2สะพานนะอันนี้คือสะพานสปีดโบ๊ทนะครับข้างหน้านะครับอันนี้คือสะพานหลัก ก็เลือกเอาแต่ต้องดูทางน้ำก่อนน้ำไปทางไหนถ้าน้ำมันพัดไปทางนู้นก็ไปตกฝั่งนู้นก็น่าจะดีกว่านะฮะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าน้ำเดินไปทางไหนนะแต่วันนี้น้ำค่อนข้างจะ เขียวนิดๆนะแต่ว่าใสอยู่วันนี้ไม่มีลมนะฮะแต่ผมไปเซเว่นก่อนไปซื้อของกินของอะไรมาตุนไว้ก่อนนะฮะ ก็ซื้อของที่เซเว่นไปซื้อน้ำซื้อมาม่าไปอีก60 บาทนะฮะ ก็ มีคนมาปล่อยให้เช่าคันตกหมึกด้วยนะครับ นี่ก็คือมาตัวเปล่าได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเริ่มตกกันเลยนะครับส่วนน้ำวันนี้ก็ประมาณนี้นะ น้ำไหลบอกได้เลยว่าแรงครับน้ำไหลแรงครับ ที่นี่เกาะล้านน้ำแรงนะ เดี๋ยวจะลองเป็นเหยียบแคสดูก่อนนะลองแคสดูก่อน ถ้ามันไม่มีตัวจับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดไฟนะแต่ไฟเนี่ยเก็บไว้ดึกๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยไม่นิดหน่อยอะแผนเยอะเลยเดี๋ยวจะย้ายจุดกันนะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปหาดตะแหวนกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหที่เนี่ยแบบว่าคนเยอะมากอะ สะพานที่ผมอยู่เนี่ยสะพานท่าเรือเนี่ยมันไม่เท่าไหร่แต่ไอ้สะพานเหล็กเนี่ยสะพานตรงนู้นอะโอ้โหคนเยอะมากๆเลยนะ ส่วนหมึกก็ ยังเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าอ่ะแต่ถ้าหมึกมันเข้าน้อยๆแล้วคนเยอะอย่างเงี้ยโอกาสได้ตัวมันค่อนข้างยากนะ ก็เดี๋ยวย้ายไปดีกว่า นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยคนนะ โอ้โหพึบพับเขาบอกได้เลย <laughs> เพียบเลยนะ ไม่รู้เห็นป่ะคนเยอะมากนะ ย้ายดีกว่าย้ายดีกว่า <laughs> ป่าสวัสดีครับ ครับโอ้พาใครมาด้วย นี่นะฮะ แม็กมันรีบพามันพามาด่วนเนี่ยมันอยู่นี่มันก็ลากผมมา
อาโต้สวัสดีลุงแม็กก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับลุงแม็ก
โอ้รูปหล่อด้วยรูปหล่อด้วย
สวัสดีครับผม ลงเดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวย้ายไปตะแหวนกันนะ โอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะว่าดิทำไมคนมันเยอะมากนะครับ ป๋าบอกวันนี้มันปิยะ <laughs> อ๋อเพิ่งถึงบางอ้อนะว่าโอ้โหทำไมคนยุบยับเลยนะ เรียกผิดวันอีกแล้วกู มาหาดตะแหวนนะครับ จุดที่คุ้นเคยนะครับเพราะปกติกลางวันผมก็จะมาตกที่นี่แหละ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยผมไม่เคยมานะแต่แม็กน่ะเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับเคยอยู่ที่เกาะล้านนะเขาก็เลยเป็นไกด์ตอนกลางคืนให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูปลาหมึกที่นี่กันตอนกลางคืนเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราจะตั้งไฟกันตรงนี้นะครับ ไฟเขียวนะไฟเขียว ตรงนี้นะหมึกศอกอะ หมึกศอกหมึกศอก <laughs> เดี๋ยวหมึกศอกเดี๋ยวมาดูหมึกศอกของโปรแม็กกันครับ <laughs> ว่าศอกจริงหรือศอกเล่นนะ ก็ผมก็ไม่รู้นะ มันจะกินตัวไหนนะครับ <laughs> ผมก็เลย ใส่แม่งครบทุกตัวเลยนะ ทุกแบบเท่าที่มันที่รับที่ผมจะพอจะหาได้นะฮะใส่ไปเลย3ตัวครับหมึกโยพวงโยพวง ไปเลือกเอาเอง เอาละครับตัวแรกครับโหมีไซส์ด้วยนะ มาแล้วนะตัวแรกครับหมึกอะไรครับ
หอม
เฮ้ยหอมเบ้อเร่อเลย นี่
หอมบอกแล้วมีตัว
ยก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 
ยกเลย เฮ้ยระวังระวัง
ไซส์ใหญ่อยู่นะเอ้ยหอมมาแล้วครับตัวแรก ไซส์ดีด้วยไซส์ดีด้วยครับ เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่มาแล้วนะ ตัวแรกครับตัวแรกของผม ตัวนี้ประมาณ สะสมครับหมึกสะสมตัวแรกใหญ่อยู่ครับตัวที่สองเล็ก ไปหาต่อครับ โอ้โหแอบ
ซุ่มครับมวยซุ่มมวยซุ่ม
โอ้โหแล้วให้ปล่อยให้เราไปอยู่ตรงนั้นมีแต่หมึกตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ โปรแม็กได้มาอีก2ตัวน้อยๆไม่ใหญ่มาก แล้วปล่อยให้พี่
ฝูงมันอยู่ได้ประมาณ5-6 ตัว
ไม่เรียกเลย เพิ่มแสงครับเพิ่มแสง เพิ่มอำนาจในการทำงานครับ ให้โยเราทรงพลังมากขึ้นฮะ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
จนได้
มาแล้วครับเอ้ยเป็นไงมั่งไซส์ <laughs> โอ้ เล็ก
ตบเด็กกับเราอ่ะ
ใช้คำว่าเล็กยังน้อยไปฮะ ต้องใช้คำโคตรเล็กนะ หมึกกันน้อย ไปหมึกสะสมครับ <laughs> โลหนึ่งผมบอกได้เลยว่ายันหว่างฮะ <laughs> ยันหว่างไม่จะได้หรือเปล่าโลนึงเนี่ย
คือชั่วโมง
หาต่อให้นี่ไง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 ได้นะโอ้ยเพียบเลยฮะ <laughs> ลงมาจับ หมึกเล็กๆไอตัวไซส์เมื่อกี้เต็มเลย นะปิดไฟกันปิดไฟมันระแวงไฟไฟหัวมันระแวงไฟหัว
โอ้กูอีก
แต่ของพี่ของจริงป่ะของแม็กก็ของปลอม
ใช่ของพี่อะได้
นี่มาแล้วครับเอ้ย เกี่ยวโอ้ย น่ารัก <laughs> บอกแล้วโย3ตัวมันต้องมีสักตัวหนึ่งที่มันจับอ่ะ เฮ้ยมันจับแต่ตัวล่างว่ะตัวอื่นมันไม่เอาเลยมันจับแต่ไอตัวโยกุ้งอ่ะ <laughs> จับดีจับดีมารัวๆเลยเนี่ย หมึกน้อยหมึกน้อย
ไซ
บอกคุณซี่อันนี้เรียกหมึกหรือเปล่า <laughs> ยกมายังไม่รู้ตัวเลยว่าติดหมึกอ่ะ โอ้ยเล็กเล็กเล็กที่สุดในชีวิตที่เคยตกได้ฮะ <laughs> เล็กนะ ถามว่าปล่อยไหมไม่ <laughs> เก็บ โอ้ปล่อยไปก็ตายครับโอ้โดนเกี่ยวขนาดนี้นะเอาไปต้มมาม่าแล้วกันเฮ้ยแม็กชักหนักว่ะเอาตาช่างมาดิ
<laughs> ยังเพิ่งจะแค่ครึ่งโลเอง
ถึงหรือเปล่าครึ่งโลอ่ะโอ้โหร้องได้ครึ่งโล
5 ขีดอะ
เดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้ เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับมาดูกันว่า สะสมสะสม ไม่ไหวแล้วครับ ง่วงนอนมาก เดี๋ยวขอสักงีบนึงก่อนแล้วกันนะฮะแต่ว่าแม่เขาจะตกต่อนะฮะผมขอนอนก่อน นี่มันจะตี 4แล้วขอสักชั่วโมงนึง ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะ กี่โมงแล้วเนี่ย อีก10 นาที6 โมงนะ หมึกไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะโอ้ดูลมดิ โอ้ลมโคตรแรงเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเคาะไปกูจิกเล่นๆนะ เผื่อฟุกนะ เผื่อจะฟุกมีตัวอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะ ติดอะไรสักอย่าง ที่ไม่ใช่ปลา ใช่ไหม หรือปลา โอ้โหมึงใช้เวลาคิดนานจังว่าปลาไม่ปลา จริงๆนิดเดียวรู้ได้เลย โอ้นี่ใช้เวลาคิดอยู่5 วิ ก็เดี๋ยวกลับแล้วนะครับมาเดี๋ยวกลับเที่ยวแรกนะครับ 6:30 นะออกจากท่าหน้าบ้านไปพัทยานะครับ มาดูผลงานของเราคืนนี้ครับบอกได้เลยครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องขายฮะเอาแค่กินให้พอก่อน <laughs> นี่ครับมัน หมึกของเมื่อคืนนี้นะ ก็จะเป็นหมึกอนุบาลนะฮะ <laughs> มีผู้ปกครองหนึ่งตัวมีผู้ปกครองหนึ่งตัวแล้วที่เหลือนี่เป็นเด็กๆอนุบาลทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้แหละฮะ ก็กลับถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับก็มีค่าเรือนะไปกลับนะ เที่ยวละ60 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำซื้อขนมไป2 รอบนะครับก็ รอบละ60 บาท เบ็ดเสร็จก็2 คนนะก็ใช้ไป240 บาทฮะ ส่วนหมึกก็ <laughs> เอาไปใส่มาม่า <laughs> แหมนึกว่ากลับมาหล่อๆนะเอาหมึกไปขายนะได้กำไรเลยเนี่ยถ้าขายได้สักโลนึงนี่ขายได้ประมาณ300 ถึง400นะครับประมาณนี้นะสำหรับปลาหมึกนะที่เขาขายกันอยู่ ก็ไม่ได้นะอ่ะ วันนี้คุณ ได้อะไรบ้างกับทริปนี้ครับบอกผมทีคุณได้อะไรบ้างฮะ
ได้หมึก3 ตัว
ได้หมึก3 ตัว <laughs> สำหรับกูได้ความง่วงนอนไอ้เหี้ยโคตรง่วงเลย วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย